เนี่ยวันวันผ้าไทยเธอก็เอาอย่างนี้ก็ได้ลูกประยุกต์เอา
เอาดับอีกแล้ว
กดแล้วเหรอ
ผู้ชายนะถ้าไม่มีถ้าไม่ได้เช่านะเอ่อเอากระดาษอะมามาพูดเป็นอะไรก็ได้แล้วก็นั่งเอาแต่งเอาก็ได้
เสื้อเสื้ออันนี้นะ
เออเสื้อ
สู้ๆเลยนะ
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
เสื้อวินเทจที่เป็นลาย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 
เออออกแบบเอง
ที่มันแต่งสวย
ส่วนส่วนส่วนสุพนัทไอ้การการแสดงแดนเซอร์นี่ก็ไปออกแบบกันเองทำไงแต่งตัวดูดีอะนะเป็นชุดหางเครื่องอะไรอย่างเงี้ยลงทุนหน่อยเอาเชือกปอเชือกป่านอะไรมันก็แล้วแต่
โอเค
ไอเดียกัน มีอะไรฮาราฮาราหน่อยมันจะแลดูเหมือนเหมือนเป็นหางเครื่องทั่วไปอะฮะ
โอเคครับพร้อมแล้วครับ
เชิญเลยครับ
ผู้ใดว่าเมืองอีสานแรงให้จูงแขนเพิ่นไปเบิ้งหนองคายฝนตกอยู่จนจนน้ำท่วมเต็มโอ่งมันสิแรงแม่นหม่องใดพี่น้องเอ้ย
เรียนอาจารย์ผู้สอน อาจารย์ประจำรายวิชาภาษาไทย อาจารย์สะอาดรอดคง พวกเรานักศึกษาแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ขอนำเสนอการแสดงละครเรื่อง
ลูกชายพ่อไข่และไก่
เรียนเชิญรับชมได้เลยครับ
ฉากแรกนะครับผมจะเล่าถึงแทนนะครับผม แทนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผมครับ
เรื่องนี้ครับ
และเลี้ยงลูกผู้ชายคนเดียว
แต่งตัวเด้อลูกเด้อพอสิมา
แทนมีแทนมีอุปนิสัยก็คือเป็นคนที่พอเพียงนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยาน มีความสุขในการใช้ชีวิตที่มีเท่าที่มีนะครับผม ในขณะนั้นเองลูกชายก็แอบเก็บไข่นะครับผมก็เลยแอบเก็บไข่ไว้นะครับผมแล้วก็ซ่อนไข่ไว้
เฮ้ยนี่มันไข่อะไรอ่ะ เก็บไว้ดีกว่า
โอ้ยลูกแต่งตัวแล้วหรือยังเนาะ เอาลูกลายหยังอยู่อะลูก
ไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ทำอะไร
พ่อสิพาไปส่งโรงเรียนนี่แล้วพ่อสิ
เสร็จแล้วครับ
ไปไปไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ครับ
ไปลูก บ้านประตูบ้านที่ลูก
ต่อมาผู้ใหญ่บ้านได้พาลูกบ้านไปทำบัตรคนจน และในระหว่างทางก็ขับรถไปเจอแทนครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ยใครขับรถเนี่ย
ใจเย็นลูก
ขับอย่างเนี่ย
เออ
ลูก
ใครเนี่ยเดี๋ยวเปิดประตูดิ
พ่อครับผมมา
เอ้า
แม่นผู้ใด
ด่าพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขับรถไวแท้โอ้ยใจเย็น
ครับ
เอ้า
ลูกใจเย็นลูก
แทนนี่เอา
เอ้าแม่นผู้ใดน่ะผู้ใหญ่บ่
เออเฮาอย่าผู้ใหญ่ล่ะเฮาสิว่าสิพาลูกบ้านไปเฮ็ดอันบัตรคนจนสิไปนำอยู่บ่
โอ้บ่เป็นหยังครับไปเลยไปเลยไปเลยผมฟ้าวไปส่งลูกโรงเรียน
เอาคือบ่ไปเฮ็ดนี่เพิ่นเขาเจ้ายังพากันไปเฮ็ดเขาเจ้าบ่มีคนมีเงินเท่านั้นเขาเจ้ายังไปเฮ็ดกันเลยเจ้าของคือบ่ไปเฮ็ดแฮงอยู่ผู้เดียวอยู่แฮงบ่แฮงเลี้ยงลูกผู้เดียวเฮ็ดได้สิหาเงินมาเลี้ยงลูกกุ้มบัดนี้
โอ้ผม โอ้ผมอยู่ได้อยู่ครับผม ผมมีอยู่มีกินอยู่บ่เป็นหยังครับไปกันเลยผู้ใหญ่
โอ๊ยฉันนายอันนี้
พ่อครับทำไมเขาด่าพ่ออย่างนั้นครับ
จนยังทำตัวอีก ทำไมคะ
โอ้บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
เอาล่อไปนั่งรถกันห่างๆอยู่หัน
เออป้าด่าพ่อเนี่ย
ก็ลูกฉันนะลูก
เออสร้างเขาลูกบ่เป็นหยังลูก
ต้องรถกันห่าง
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคใจเย็นเดี๋ยวมันสิผิดกันเอาสิซะ อ่ะอ่ะแซนแซนไปส่งลูกซะเด้อเดี๋ยวพาเขาเจ้าไปเฮ็ดบัตรก่อน
ครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
อ่ะครับสวัสดีครับผม
เจียง
เออเกาะเอวพ่อลูกไปลูกโอ้
ไปไป
เจียงนี่หลี
ตอบเท้าความก่อนหน้านี้นะครับ แทนได้ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งเป็นบริษัทฟาร์มไก่นะครับผม แล้วแทนก็ได้พบรักกับหญิงสาวคนหนึ่ง แล้วก็ได้ตกลงปรงใจแต่งงานกับหญิงสาวแต่ว่าแต่งแบบเงียบๆโดยเพียงแค่ทำพิธีเพียงแค่ผูกข้อต่อแขน ครับผม
โอ้ยินดีน้ำเด้อลา
โอ้ยินดีนำเด้อทั้งสองคนเลยนะยินดีนำเด้อ
ขอบใจเด้ อ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ครับยินดีครับ
มาจากกันหลายๆ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
โดดเลย
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
รวยๆของขับคุณคุณ
เออครับ
โอ้
แม่ไปแล้ว
ย
ทองทองทอง
แม่ไปแล้ว
โอ้ย
ทองเลยทองเลยโอ้ครับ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 
ซองมันมีดอกกินไว้ก่อนเด้อ
หลังจากที่แทน
ไปใส่ครับ
อ่า ได้อ่า ผูกข้อต่อแขนกับหญิงสาวเรียบร้อยแล้วก็ตัดสินใจเราออกมาทำจากที่ทำงานเดิมเพื่อมาเป็นเสาหลักในการทำนาให้กับบ้านของฝ่ายหญิงครับผม แล้วในขณะนั้นเอง ช่วงที่แทนลาออกมาจากที่ทำงานผอ.ก็ได้ยินข่าวว่าแทนมีความสามารถในการที่จะดูแลฟาร์มไก่เพราะเนื่องจากว่าแทนเคยทำงานฟาร์มไก่มาก่อนนะครับผม
แค่อยู่ใส่
ก็เลยอยากจะติดต่อแทนให้มาดูแลฟาร์มไก่ให้กับผอ.นะครับผม
ลา
ครับ
ลองไปเบิ่งอันนี้เด้ออันงานค่ะนะคือว่าโตเลี้ยงไก่มาก่อนน่ะลองไปเบิ่ง
โอ้อันนี้เรียกอยู่ไสครับ
อยู่เทคโนโลยีดิจิทัลอยู่นี่แหละไปไป
ครับขอบคุณครับ โอ้มีงานเฮ็ดเลี้ยงลูกแล้วโว้ย ลูกพ่อมาแล้วลูกครับ
ต่อมา พ่อแม่ของหญิงสาวก็รู้สึกไม่ชอบใจไม่ชอบแทนเพราะเนื่องจากว่าแทนค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความพยายามแล้วก็ อยู่แบบพอเพียงจนรู้สึกว่ากลัวพาลูกสาวไปเดือดร้อนไอ้ไปอ่า ไม่มีชีวิตที่ดีนะครับผมอ่าพ่อของหญิงพ่อแม่ของหญิงสาวก็เลยได้เรียกหญิงสาวเข้ามาคุยครับผม
เขาลูกสาวเฮาน่ะเป็นจังไดแน่ล่ะแต่ว่า
จ้าก็เห็นบอกว่าอยู่ดีกินดีแต่ก็ส่งบ่มีเงินสิกินข้าวนี่ล่ะ
เขาสิเฮ็ดจังไดดี
เอิ้นมาคุยดูเอิ้นมาคุยดูให้มัน
เจ้ยเจ้ยมาหาพ่อกับแม่ แน่มา
จ้าว่าจังไหนจ้า
เป็นจังไดเนี่ยล่ะแต่งงานกับบักแคนน่ะ
ก็อดอดอยากอยากจังหน่อยอะจ้า
เอาก็อดอดอยากอยากไปอยู่นำเขาเฮ็ดหยังคือบ่ไปหาผัวใหม่พุ่น
เออ แม่บอกแล้วแม่นบ่เชื่อฟังคำพ่อคำแม่แต่แรกบ่ให้แต่งกับมันน่ะ มันจนจนเนี่ย
ก็ยังสิไปเอาอยู่
เออ
ลาวขี้แก่นน่ะมักมันตรงใดถามดู
เออ แม่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาไปหาเอาผัวฝรั่งรวยๆจักคนนะเนาะ
อืม
เจ้าว่าจั่งใด
จ้าพ่อ
เห็นบ่อั่นอีโสน่ะอยู่ข้างเรือนเราน่ะมันไปหาอั่นผัวฝรั่งมาสร้างเรือนให้พ่อให้แม่มันอยู่หลังบักใหญ่พู้นน่ะเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคือเขาจั่งซั้นพู้นไปเอาอิหยังบักแทนน่ะมันถูกข์
เออ เห็นบ่พ่อพา
หนูขอบ่ฮ่องกงได้บ่จ้า
สิฮ่องกงหยังก็ได้แต่ว่าขอแต่ว่าให้ได้เงินมาดีดีแล้วแต่ว่าก็ที่สำคัญน่ะเซากับมันโลดบักแทนแล้วก็ไปหนีไปเฮ็ดงานฮ่องกงโลด
แม่น ไปลูกปากับมันเลยเด้อฟังความพ่อความแม่นไปลูกไป ไปปากับมันเลย
แต่หนูขอ ขอคิดเบิ่งจักหน่อยเด้อจ้า
เอาอย่าคิดโดนเด้อล่ะ
เออ
จ้า
ไปไปไปโอ้ยแม่ใหญ่เป็นจังไหนแน่
แต่งสุดงาม
คือสิงามแท้
แต่เราได้ผัวฝรั่งบ่เป็นคนเป็นตีปานใด
โอ้ ย โอ้ยคนโชคดีแท้
หญิงสาวก็ได้ติดจะตัดสินใจไปทำงานที่ฮ่องกง
นี่นางอะนะฉันได้ยินมาว่าพ่อกับแม่น่ะ
แต่ไม่ได้ไปทำงานที่พัทยาเหมือนที่พ่อแม่บอก
อยากให้ไปเฮ็ดงานอยู่พัทยา
ว้ายอย่ามาว่าจังสั่น
นางน่ะแต่งกับนะ บักแทนมันจนเด้พ่อแม่บ่มัก
สมพ่อว่าอยู่บ่ได้กินเขาวเนี่ย
เออ
ไปแม่มาเบิ่งหยัง
เออบ่ได้บอกให้เด้อล่ะไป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 
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดฟาร์มไก่ของแทนที่ทำงานเกิดโรคระบาดทำให้ฟาร์มไก่ต้องปิดตัวลงแทนเลยต้องหันมาประกอบอาชีพอื่นไม่ว่าจะเป็นเป็นเกษตรกรแล้วก็งานรับจ้างทั่วไป
เอาลูกมามาพ่อพาไปหาอหยังกินลูกนั่งเล่นหาอยู่นี่เด้อพ่อหามันก่อน
ครับ
เอานี่น้ำน้ำลูก
และในขณะนั้นเอง
มันเป็นแดดมันเนาะเอ้ยแดด
เสียงแตก
มันแดดมันร้อนเด้มื้อนี้เนาะ
และในขณะนั้นเองไข่ไก่ที่ลูกของแทนแอบเก็บไว้ก็ฟักตัวขึ้นมา
เฮ้ยไข่ฟักแล้ว
ได้แนวกินให้ลูกบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เฮ้ย
หลังจากที่ภรรยาของแทนออกจากบ้านไปประมาณสามเดือน
โอ้ย
ภรรยาของแทนก็เลยตัดสินใจกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
อ้าวเป็นยังไงบ้างลูกจำแม่ได้ไหม
พี่เป็นใครครับเป็นแม่เหรอครับ
เป็นแม่ของหนูเอง
แม่
เป็นยังไงบ้างคิดถึงแม่ไหม
แม่ไปไหนมา
โอ้ย
แม่ไปไหนมา
แม่ไปทำงานมากลับมาแล้วลูก
ครับแม่อุ้มหน่อย
ลูกเดี๋ยวเราเถอะแม่มีของฝากมาให้ด้วยนะ
โอ้ย
ชอบไหม
ชอบมากครับ
ดีแล้วที่ชอบ
โอ้มันหลายลูกเอ้ยกลับไปหาลูกกันนะ
พ่ออยู่นั่นครับ
เรียกพ่อมาหน่อยสิลูก
เอ้า
พ่อ พ่อครับแม่มาหาครับ
เอ้ากลับมาแล้วบอก
แม่นกลับมาแล้วจ้า
โอ้ไปจั่งใดไปเฮ็ดงานต่างประเทศ
กะบ่ปานใดจ้ะลุงคิดฮอดอ้ายกับลูกก็เลยฟ้าวมา
แมว
คันบ่มีอ้ายกับลูกลุงอยู่บ่ได้อีหลี
เป็นไงมันบ่ดีบ่มันคือได้กลับมา
กะบ่ บ่ปานใดจ้ะ น้องมาอยู่กับอ้ายกับลุงกันเด้อ
เอ้ยมันบ่ดีก็กลับมาบ้านเฮาเด้อ
จ้า
อย่าให้ลูกเด้อ
หลังจากนั้นครอบครัวของแทนก็ได้มาอยู่ความพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งครับผม ขอจบการแสดงละครไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอปิดก่อนนะ ครูชื่นชมนะ ในการมีหกคนน่ะเธอมีพลัง เธอตั้งใจมากเลย หาที่หักคะแนนไม่ได้นะทุกคนแสดงดีมาก สมบทบาทหมดเลยทุกตัวเลยแล้วก็บางคนอย่างสุภาพรนี่ก็เป็นหลายตัวก็โอเคนะนั่นอยู่เนี่ยหนูต้องทำให้ได้อย่างนี้
ลูก ลูกผมร้องไห้เฉย
นะครูให้ A บวกเลยนะแล้วก็ส่งวิดีโอเข้ากลุ่มให้ต่อเรือเขาดูหน่อย
ครับผม
นะมันได้ไหมถ้ายาวๆแบบนี้มันเปิดได้ใช่ไหมเออ
ได้ครับผมส่งส่งส่งได้อยู่วะ
นี่คือความพยายามของพวกเธอ
อ๋อเดี๋ยวครับเข้ายูทูบได้ครับ
เออกูหากู
นะ ชื่นชมครับเพราะฉะนั้นครูฝากอีกงานหนึ่งก็คือนั่นเป็นงานตัดเชือกเลยนะตั้งใจทำดีๆไอ้เพราะว่าครูบอกว่าให้แข่งกันให้ครูบาอาจารย์เขาที่ไปชมน่ะเขาเห็นว่าเด็กปริญญาตรีน่ะทำได้ นะจะเป็นหางเครื่องเธอก็ทำได้ทำได้ดีมีไม่รู้ล่ะเธอไปคิดเองคิดแบบฟอร์มเองอาจจะมี title มี <coughs> มีคล้ายๆกับชิงช้าสวรรค์นะเนาะมีมีอะไรมาก่อนแล้วก็ค่อยแล้วแต่เธอไปคิดเอง แข่งกันนะฮะเพราะฉะนั้นทำให้ดีนะต่อเรือเขาก็สิบเอ็ดคนพวกเธอหกคนเพราะฉะนั้นไปคิดดูจะช้าหรือเร็วก็ได้เพลงเดียวนะฮะขอเพลงเดียวเท่านั้นไปเลือกเองนะฮะ ขอบใจครับที่จัดแสดงได้ดีครูให้สิบเต็มเลย A บวกแสดงดีมากอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ่าว่าแล้วก็ปล่อยเลยครับวันนี้นะฮะ
ครับผมครับผม
หัวหน้าบอกครับ